Shall we talk about it? You call me afraid. Shall we talk about it? You broke me again. Why you so cold? Leave me
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Tower นะครับ เอ่อ เกมนี้ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายไงก็คือ นี่ไงเลยก็คือตี Tower ของอีกฝั่งให้มันแบบร่วงหรือหายไปแบบเคลียร์ spawn ง่ายๆเลย คือถ้า spawn เขาหายไปก็คือเขาก็คือจะแพ้ไปเลยแต่ถ้าตัวถ้าตัวผู้เล่นเขาก็ยังไม่ตายก็คือยังเล่นได้ต่อครับก็คือยังก่อกวนเราได้อยู่แต่ถ้าเขาตายก็คือตายเลยก็คือ spawn ไม่ได้คือตายก็คือตายเลยเออเข้าใจง่ายก็แบบเนี้ยนี่มันมีอยู่หลายอาวุธอยู่นะนี่เอาไว้ก่อกวนนะเราจะใช้อันนี้ก็ได้แต่อันนี้เล็งยากนะมันต้องเออนี่เดี๋ยวเราจะใช้นี้ก็ได้เนี่ยเอาไว้สร้างกำแพงเดี๋ยวเราจะโยนลูกบอลไปก่อกวนเขาก็ได้นี่แนะนำนะครับนี่จะจัดการก่อนเลยนะนี่หรือว่าเราจะใช้ตัวอันนี้ก็ได้ครับนี่เอ้ยโอ้ my god โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> กลับไปโอเคไม่เป็นไรเออนะครับง่ายอ่ะเราอย่าไปสีเหลืองดีกว่าตอนนี้เราต้องเล็งดีๆแล้วก็กระโดดเลยแต่เราก็ยังโอเคไม่ได้เหี้ยเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เราเราลงมาสเกลฝั่งนี้โอ้หลบไปไม่เป็นไรเนี่ยมันเลยอีกแล้วไม่เป็นไรเราได้ไหมได้เดี๋ยวเราจะสร้างอันนี้กันเออขึ้นมาแล้วก็จะค่อยๆแซะเอ้าสีเขียวหายไปแล้วโอเคไม่เกี่ยวกับเราเราสีฟ้าแล้วก็ค่อยๆแซะของเขาโอ้หล่นหมดเลย <laughs> เมื่อกี้แบบโคตรตึงแล้วก็จะค่อยๆค่อยๆแซะขึ้นดีกว่าแล้วขึ้นโยนลูกบอลไปก่อกวนเขาเลยโอ้ลูกบอลมันทำอะไรเยอะไม่ได้ไปยิงตรงนี้ทูมเรียบร้อยสวยแล้วก็ต้องไปแบบฮ่าฮ่าฮ่าตายไปฮ่าเฮ้ยโอ้โอ้โหเหี้ยหายไปครึ่งนึงเลย ไม่เป็นไร นี่ได้อู้ โอ้เราก็หนักเหมือนกันอะรอบนี้ถ้าไม่สีแดงมันไม่ค่อยโดนเลยหรอ สงสัยแล้วต้องไปจัดการสีแดงแล้วจังหวะนี้ ไอ้ มันก็จะประมาณนี้นะความยากของเกมเนี่ย เดี๋ยวเราไปจัดการสีอ้าว โอ้โห อย่าบอกนะไอ้ นี่ครับแล้วก็จบเกมแล้วโอ้โห จบเกมโคตรเร็วเลย คือผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะจบเกมแล้วโอ้โห นะก็ไปเจอกันเกมต่อไปเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็มาเกมที่สองตอนนี้เราอยู่ทีมสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นอีก เซิร์ฟนะครับต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรียบร้อยนี่เหลือแต่นี่ โยนเข้าไปต้ม แตกหมดไหม ส่วนสีเหลืองแตกหมดเลย ไปไปไป เฮ้ยโหเกือบได้ โห มาดิ เอ้ย โอ้ระเบิดผมเองเมื่อกี้ โหไม่ได้ ต้องขึ้นไปมากกว่านี้ ขึ้นไปด้านบนอีก ขึ้นไปด้านบน จริงตรงนี้ เนี่ยมันมีอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เรามาแสะตรงนี้ด้วย ไป ยิงตรงนี้ โอ้ยโอ้ย อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะ เฮ้ย อ๋อเปลี่ยนสี นี่เราจะจะเปลี่ยนสีบ้านนะ เฮ้ย โหสอบไฟแม่งไม่ได้วะ คุณผู้หญิงไปเนี่ยเราไปจัดการ มาดิ มาดิมาดิคุณผู้หญิงมาดิ เฮ้ย ผมไม่โดนนี่ไงวะแม่ง เกินเฮ้ยเอาโห คุณผู้หญิงคุณจะเกิด คุณจะแบบเกิดเกิดมาแบบความโหดแบบนี้ไม่ได้เอาไอ้เชี่ยแม่งก็โหดเกิน ได้นะคุณผู้หญิง รัสเซียน อือหือไปไกลแล้วผมเนี่ย ไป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  เราสร้าง wall ตรงนี้ขึ้นมาได้ไหมได้ เราต้องสร้าง wall สองชั้นนะตรงนี้ นี่เราขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็ต้องสร้างอีกอันนึง ทันไหม ทันแล้วก็สร้างขึ้นมาแบบนี้โอ้ต้องอีกชั้นนะ เร็ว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  สวย เอ้ยโอเคไม่ได้แล้ว ตอนแรกคิดว่าจะได้แล้ว ไม่เป็นไรเราไปหน่วยตอร์ปิโดไปนะ โอเคหน่วยคอมมานโดผมนี่ แม่งห่วยมา เฉียว แสะยากอ่ะ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เบอร์เลยไป โอ้ยไม่เป็นไร ไปจบเกมสักที จบเกมสักที เรียบร้อยจบเกมครับสำหรับเกม เกมนี้โอ้ my god โอ้ โอเคนะตอนนี้ เราจบคลิปประมาณนี้กันแล้วกันนะสำหรับเกมอะไร Tower อะไรไม่รู้แล้วนี่เดี๋ยวผมขึ้นชื่อเอาไว้ครับ เกมนี้สนุกเอาเรื่องนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะพูดเลยจริงๆนะเพราะว่าเกมมันเป็นแบบ เกมต่อสู้อะครับ <laughs> คือแล้ว เกมต่อสู้มันต้องแบบอันนี้ action เลยผมไม่ค่อยเก่งนะเรื่องนี้ก็ ผมก็จะคลิปมันก็จะประมาณนี้นะครับนั่นก็เจอกันคลิปหน้านะครับมันอาจจะ ดีกว่าเดิมก็ได้ครับเออ ผมอาจจะไปเล่น Steel Titan เนี่ยนะคลิปหน้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องรอดูนะเพราะว่าผมก็อยากเล่นเนี่ย Steel Steel Titan เพราะ ก็เป็นคลิปแรกของผมอะก็สนุกดี มา แล้วก็เจอกันเลยครับสำหรับคลิปหน้า Steel Titan หรือคลิปอะไรก็ รอดูนะครับ ไปแล้วเจอกัน